ละครสั้น FC เรื่อง แม่ใจร้าย เอาหมา แลกกำมัง นี่ครับ แม่ที่ใจดีที่สุดในโลกของผม แม่ผมชื่อว่ากลัดนะครับ เธอเป็นคนใจดี สวยและรวยมาก ตั้งแต่เด็กจนโต แม่ไม่เคยขัดใจผมสักอย่าง ทำให้ผมรักแม่ผมที่สุดในโลก และผมเองก็ชื่อโปเต้นะครับ เมื่อวานนี้ผมไปเดินเล่น และได้เจอน้องหมาตัวหนึ่ง ผมก็เลยเอากลับบ้านมา และผมก็ตั้งชื่อให้ว่า ปีเตอร์ ปีเตอร์ ต่อไปนี้ เธอคือน้องชายของฉันนะ เข้าใจไหม ผมเอามันกลับมาบ้านด้วย และผมก็ขออนุญาตแม่ให้เลี้ยง ซึ่งแม่ก็ใจดีมากๆ ยอมให้เลี้ยงมัน ดูสิครับ มันเชื่องมากเลย ผมสั่งอะไร มันก็ทำทุกอย่าง อ้าว ต่อไป ฉันจะสั่งให้แกนั่ง ยืน แล้วก็เดิน ดูสิ แกจะทำได้หรือเปล่า อ้าว ก่อนอื่นเลยนะ ฉันจะนั่งเป็นตัวอย่างให้แกดูก่อนนะปีเตอร์ แบบนี้ นั่ง นั่งสิ นั่ง โอ้โห สุดยอด แกฟังภาษาคนออกด้วยเหรอปีเตอร์ โอ้โห ทำตามฉันได้ด้วย เป็นหมาที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ย ว่าแต่เจ้าของนายอยู่ไหนหรอ ฉันประกาศตามหาให้แล้วนะ ถ้าไม่มี นายจะต้องอยู่บ้านหลังนี้แล้วแหละ ดีใจจัง จะได้เลี้ยงหมาแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ โอ้โห นายยืน และเดินได้เหมือนคนเลยนะเนี่ยปีเตอร์ โอ้โห ลูกชายสุดที่รักของฉัน ไปเอาหมาจรจัดที่ไหนมาเลี้ยงเนี่ย สกปรกจริงๆเลย แต่ให้ทำไงได้ล่ะ ลูกบอกว่าอยากเลี้ยง ฉันก็ต้องเป็นแม่ที่ใจดี แต่คอยดูเถอะ ฉันจะไม่ให้แกอยู่นานแน่ อีเจ้าปีเตอร์ แม่ฮะ ดูสิ ปีเตอร์ฉลาดมากเลยใช่ไหมฮะ จ้า ฉลาดมาก มากินข้าวกันเถอะจ้าลูก มาเร็ว ให้ปีเตอร์ไปกินด้วยนะคะแม่ จ้า เดี๋ยวแม่หาให้กินเองนะ ลูกขึ้นมาก่อนเถอะ เร็วๆ อะไรอะไรก็ปีเตอร์ ฉันจะต้องทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย เร็วสิจ้าลูก อาหารเย็นหมดแล้วนะ รีบๆมาหน่อย แม่หิวข้าวแล้วด้วย ด่วนจ้า ครับครับมาแล้วครับ แต่แม่อย่าลืมหาข้าวให้ปีเตอร์ด้วยนะครับ ผมว่ามันน่าจะชอบกินตับบดน่องไก่ หรือน่าจะเป็นไก่ย่าง หรือจะเป็นอาหารเม็ดดีครับแม่ แม่ว่ามันเป็นหมาจรจัด กินอะไรก็คงได้มั้งลูก เดี๋ยวแม่ให้เองนะจ๊ะ หนูกินข้าวไปเถอะจ้า นี่ แกจะตะปีนขึ้นมาทำไม บ้านฉันเลอะหมดแล้วเห็นไหม จะกินข้าวเหรอ รอก่อนเลย เดี๋ยวฉันใจดี ฉันจะให้กิน แต่ว่าตอนไหนไม่รู้หรอกนะ แต่ถ้าหิวและทนไม่ไหว ก็ออกไปกินข้างนอกนั้นไป ฉันจะได้ไม่ต้องเลี้ยง โห เหม็นสาบจัง ไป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 ตรงอื่นไป กินเสร็จหรือยังจ้ะลูก แม่มาแล้วจ้า ไหนขอดูหน่อยสิ ต้องกินผักด้วยนะ มันมีประโยชน์มาก ไข่ หมู กินเยอะๆเลย แม่อุตส่าห์ทำ แล้วปีเตอร์กินข้าวหรือยังครับแม่ กินแล้วจ้า โอ้โห เกลี้ยงจานเลยนั่นน่ะ เลียซะ จานเรียบเลย ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ แม่ให้ของที่ดีมีประโยชน์สุดๆไปเลยจ้า ป่านนี้ มันก็คงจะอิ่มทิพย์ไปแล้วล่ะจ้า สุดยอดความคิด แม่ครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นกับใบเฟิร์นก่อนนะ นี่ปีเตอร์ อยู่บ้านล่ะ แกออกไปไม่ได้หรอก ฉันกลัวแกหาย ไปเถอะใบเฟิร์นเร็วๆ หมาใครเหรอโปเต้ ฉันไม่เคยเห็นเลย น่ารักจัง ไม่รู้เหมือนกัน มันหลงมา ตามหาเจ้าของไม่เจอ ฉันก็เลยเลี้ยงไว้ก่อน เธอนี่ใจดีสุดยอดเลยนะโปเต้ ต่อไปก็เป็นคิวของแกแล้วนะ เจ้าปีเตอร์ เฮ้ย เห็นหน้าแกแล้วฉันหมดอารมณ์จริงๆ ทำไมแกไม่ออกไปข้างนอกฮะ ลูกชายฉันก็ออกไปเที่ยวแล้วนะ ออกไปเลยนู่น ออกไป ยัง เหม็นชะมัดเลย ไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วเนี่ยฮะ ไป ออกไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ยังอีก ฉันบอกว่าเหม็น และฉันก็ไล่แกแล้วด้วย เชิญ ยังมึน ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ที่ฉันพูด ทำไมแกไม่ฟัง ฮะ อยากเจอดีมากใช่ไหม
รับซื้อของเก่าครับ โต๊ะตู้เตียงเครื่องซักผ้าพัดลมแอร์ทีวี บ้านรถโฉนดที่ดินรถเบนซ์รถกระบะมอเตอร์ไซค์จักรยาน เราก็รับนะคะ สร้อยแหวนนาฬิกาต่างหูเราก็รับนะคะ เงินสดทองคำแท่งเราก็รับนะครับ รับหมดทุกอย่างเลยครับ
รับซื้อรับแลกรับเทิร์นรับหมดทุกอย่างเลยครับ โอ้โห พูดขนาดนี้ยังไม่มีคนกวักมือเรียกอีกเหรอเนี่ย ปั่นจักรยานมาเป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้วกำมังก็แสนจะดี ไม่มีใครอยากได้เลยเหรอ นั่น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 ลูกค้าของเรา บ้านรวย สงสัยจะมีของเหลือทิ้งเหลือขว้าง ของเหลือใช้ของทิ้งเยอะแน่ๆเลย สวัสดีครับคุณนาย มีของที่ไม่ใช้บ้างไหมครับคุณนาย ของเก่าของใหม่ที่ไม่ใช้ก็ได้ครับ รับแลกรับซื้อรับเทิร์นรับหมดทุกอย่างเลยนะครับ
จริงหรือเปล่าคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันแลกกำมังใบนี้ กับไอหมาตัวนั้น ได้ไหมคะ หมาเห็นไหมน่ารักมากเลยนะคะ แลกได้ไหม
ขอเช็คสภาพก่อนนะครับคุณนาย โอเค สุดยอด เอาครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้กำมังนะครับ ไปก่อนนะครับคุณนาย คิดว่าจะมือเปล่ากลับบ้านซะแล้วสิ ไม่อย่างนั้น โดนพ่อตีแง่แง่ เฮ้ย ดีใจจังเลย ไป เจ้าหมาน้อย กลับบ้านกับฉันดีกว่า โชคดีจริงๆนะเนี่ย แกน่ารักขนาดนี้ เขาทิ้งแกได้ยังไงนะ ไม่เข้าใจจริงๆเลย ดูสิ แกนี่มันฉลาดสุดๆไปเลยนะ
เฮ้ยในที่สุด แกก็ออกไปจากบ้านฉัน ชีวิตของฉัน และก็ชีวิตลูกชายของฉันได้แล้ว ได้กำมังมาหนึ่งใบ ก็ถือว่าคุ้มนะเนี่ย ดีกว่าไปซื้อเอง แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ แม่ แม่ครับ ปีเตอร์อยู่ไหนครับเนี่ย ปีเตอร์ ปีเตอร์ อยู่ไหน มาเล่นกันเถอะ ปีเตอร์ นายอยู่ไหนเนี่ย แม่ครับ เห็นปีเตอร์ไหมครับ ผมตามหาทั่วบ้านแล้วไม่เห็นเจอเลย แม่เห็นปีเตอร์ไหมครับแม่ อ๋อ ปีเตอร์น่ะเหรอ พอดีว่าแม่เปิดประตูทิ้งไว้นะจ๊ะ มันก็เลยวิ่งหายไปแล้ว ไม่รู้หายไปไหนจ้ะ สงสัยจะคิดถึงเจ้าของนะจ๊ะ ก็เลยออกไปตามหามั้ง ไม่ต้องห่วงหรอกนะลูก เดี๋ยวมันก็กลับมา ถ้ามันอยากจะกลับนะ
โปเต้เมื่อได้ยินดังนั้น เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ปีเตอร์หายไป ผมจะออกไปตามนะครับแม่ ปีเตอร์ ปีเตอร์อยู่ไหน ปีเตอร์ กลับบ้านเถอะ ปีเตอร์ โปเต้ตามหาปีเตอร์จนทั่ว แต่ก็ไม่เจอ นายอยู่ไหนเนี่ย ปีเตอร์ ปีเตอร์ กลับบ้านแล้วนะ ปีเตอร์ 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 ปีเตอร์อยู่ไหน ปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์
เฮ้ย มันจะอะไรกันนักกันหนากับอีแค่หมาตัวเดียว เดี๋ยวก็คงจะลืมเองแหละน่า
โปเต้เฝ้ารอปีเตอร์กลับมา แต่ก็ไร้วี่แวว นี่ก็หลายวันแล้ว เขาร้องไห้หาปีเตอร์ทุกวัน
อะไรกัน นี่ฉันทำผิดหรอกเหรอ ก็คนไม่ชอบหมานี่นา ทำยังไงได้